สวัสดีทุกคนที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือมันเป็นวันอาทิตย์แล้ว วันหยุดวันสุดท้ายพรุ่งนี้ต้องทำงานแล้วทุกคน ฮ่าเมาท์มอย เดินทางไปตลาด เมาท์มอยกันไปเพื่อนๆ พาเซฮายไปตลาด เมาท์มอย ภาพบรรยากาศเหมือนเดิมดู ดีป่ะ อากาศดีไหมทุกคนวันนี้รถก็ไม่เต็มลานนะ เหตุไฉน ผู้คนไปไหนหมด หรือว่าเมื่อวานไปเที่ยววันเด็ก กัน แล้วนอนตื่นสาย ก็อาจเป็นไปได้นะทุกคน เนี่ยปกติเนี่ยรถเต็มลาน วันนี้รถ เบาบาง เนี่ยปกตินะริมถนนเนี่ยไม่ว่างเลยนะ ดูน่ะ รถน้อย แดดเริ่มมาแล้วทุกคน เดินได้ทุกเสาร์อาทิตย์ เดาเอานะวันเนี้ย จะได้ของมากน้อยแค่ไหน เมื่อวานนี้แบบโอ้โห พลุงพลังมาก ดู ดู ดูพลุงพลังมากเมื่อวานนะ วันนี้ยังต้องรอดูขากลับ วันนี้ก็เมาท์มอยวันนี้มี ผู้มาเล่น สนามบาสเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน เนี่ย สภาพอากาศแดด แดดเริ่มมาทุกคน เฮ้ย เมาท์มอยนู่นสนามกีฬา บรรยากาศดีอยู่เหมือนกันวันนี้ เดาเอานะว่าวันเนี้ย อากาศจะร้อนแรงไหม เดี๋ยว เข้าบ้านไปเสร็จ ก็จะออกไปทำธุระ ไปงานนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลับเข้าบ้าน วันนี้ก็ น่าจะตาม ตามเที่ยวบ้านเพื่อนๆน้อยลงเหมือนเดิม เฮ้ยน่าเช่า น่าเช่าไหมทุกคน ใกล้จะถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเซฮาย ต้อง ขอตัวเดินเที่ยวตลาดก่อน แล้วเดี๋ยวมาทักทายใหม่เด้อทุกคนบ๊ายบาย